ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่เช่นเดิมเช่นเคยครับผม มาครับวันนี้มาเบิ้งบรรยากาศยามแลงครับ หลังจากไป หาปลาหว่านแหเล่นน้ำกันครับกับที่ปหลับนอน ก็ได้มาเริ่ม ติดฉากติดเวทีติดตั้งไฟบัดเนี่ย ครับวันนี้ก็ติดตั้งไฟ นี่ครับ บรรยากาศ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ มาเบิ่งเพิ่น ต่อกัน มาถึงก็ลงมือกันเลยครับ บทลีลาจัดเต็ม แผนกไปแผนกมันครับ บรรยากาศ ในงานครับ กำลังขมักเขม้น อันนี้ก็ เป็นทีม ไลฟ์สดนะครับทีมไลฟ์สด มาถึงแล้วก็เริ่ม ตั้งเริ่มแล้วครับ ไลฟ์สดก็มาแล้ว เนี่ยครับจะเป็นบรรยากาศในงานนะครับเป็นบรรยากาศในงาน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคันผู้ใดมาเต้นมาอย่างไรระวัง ให้ระวังต่อครับ ตอยูคา ตอยูคา ครับนี่ ไล่ขนาดเลย นี่ ให้ระวังครับ มาเต้นก็อยู่ย่างไปแสมาแสก็ให้ระวังเลยดีครับสังเกตดีครับเนี่ย ให้ระวังให้ระวัง บรรยากาศ ภายในงานครับกับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับวันนี้ก็มาแสดงที่วัดชัยมงคล อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับ หลังเวทีก็จะประมาณนี้ครับ หลังเก็บกุ้งจำพล ไปไปไปยาวเลย ว่าไปแท้อาบน้ำเดี๋ยว
ฮ้อนหลาย
ว่าบอกว่าไปน้ำเหมือนกันไหม
ดูดอกย่างไข่
<laughs> บอกอยู่ไปอาบน้ำนะครับ มีอย่างมาส่งอีกครับมื้อนี้ มีอะไรมาส่งทีมคอนวอยของเราเตรียมมาหลับมานอนกัน ได้ของมาส่งแล้วกับทีมงานของเราครับ เพื่อนครับมาลุ้นกันครับ มีอย่างมาส่งทีมงานของเขาครับนี่ครับ ตัวมอนิเตอร์ครับ เอาไปซ่อมเตี๋ย
ซ่อมมาก มาตโรงงานพี่เอานครปฐม
มาที่พูดเลยอ่ะ ยิงยาวเลย
โอ้ยาวเลยไปนอนอยู่
มาเดี๋ยวคน โอ้ยคือไม่มีหมูมา
แย่ก่อน
มาลุ้นกันครับว่าสิมีอย่างมาครับ คำหักคำเมนครับมาส่งกันครับ ที่มาก็ค่อยกันดีครับ มอนิเตอร์ครับ สั่งซ่อมมาจากนครปฐมครับยิงตรงมาเลยครับ นี่ มาดูกันครับมาเบิ่งกัน เป็นบรรยากาศครับเบื้องนี่ครับการทำงานของทีมเบื้องหลังของเราครับนี่ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว <laughs> เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วนาน นี่ครับเอาไปสอบไหมครับมันพังครับมัน เดี๋ยวก็เลยเอาไป สั่งตรงไปซ่อมเลยครับจากนครปฐม นี่ครับเบิ่งจะเอาเลย ซ่อมเอาไปซ่อม4ตู้ครับ เสียครับ เกิดการช็อตนิดนึง
คุยขอเตี้ยของไผ่อะ อดนอนควาย3 มื้อแล้ว
อันนี้กลับได้จะบอดบัตรเนี่ย
ผมอยู่ที่ดาโคราชนะครับ
อ๋อ ไปถอยถอยถอย ถอยเลยถอยเลยอีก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  มา เอาอีกอีก อีกอีกอีก ฮะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่เอ็ด
เปิดกะว่าพอดีเนาะ
เออ
โอ้
ได้ของเล่นมาอีกแล้ว
ของเก่าเอาไปซื้อไป
โอ้ มื้อนี้เอ็ดก็ได้ใส่หมวกงามแท้ <laughs> โอ้ ได้ใส่หมวกงามเลย
ต้อง safety ครับทุกอย่าง
เออ ต้อง safety เนาะ เออ
หัวหน้าต้องใส่สีขาวเลย
คุมงานเองเลย คุมงานเองเลย เออ
จะเปิดดูก่อนเส้นทางหลบ
ซ่อมรถตู้จักบาทเนี่ย
นะครับ นี่ก็เป็นรีวิวการทำงานของทีมหมอลำน้องครับ โอ้ มีรถลึกลับเข้ามาครับ นี่รถลึกลับเข้ามาครับ นี่แทนท้ายครับ รถผู้ใดครับ นี่พระเอกฮอตดี้ของเรานะครับ พระเอกฮอตดี้ของเรามาถึงแล้วครับ ตั้งแต่ก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องห่อข้าวใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ